ใส่รองเท้าอะไรเนี่ย
safety อ่ะ
safety
หัวมันแข็ง
เวลานั้นเอาน้ำอุ่นอะแล้วก็น้ำส้มสายชูอะใส่ในกระมังแล้วเอาน้ำอุ่นๆนะแช่ ทำบ่อยๆ
เล็บมันหักหัว
คนนิดนึงนะ
สุด นิ้วอื่นไม่เจ็บ
<laughs> นิ้วเมื่อกี้ไม่เจ็บใช่ไหม อันนี้มันอักเสบจากการเป็นหนองแล้วด้วยไง ก็อย่าลืมเรื่องแบบโดนน้ำนะเพราะข้างล่างลึกมากเลยถ้าโดนน้ำปุ๊บน้ำขังเป็นหนองเลยเนี่ย
ใช่
รักษาแบบง่ายไหมผลก่อนรักษาง่ายไหม
3 วัน
นะ 3 วันเนาะ
ไม่โดนน้ำ3 วัน
นั่นแหละถึงได้บอกว่าเวลานั้นอย่าโดนน้ำถ้าไม่โดนน้ำมันหายไว
ผม ไปผ่าโรงพยาบาลมา15 วัน
<laughs> ถ้าไปพาโรงพยาบาลก็นั่นแหละประมาณนั้น15 วัน นี่ก็จะไวหน่อยนี่ไม่สาหัสมากแต่ที่จริงแล้วคือมันเจ็บเรื่องที่ว่าเราเป็นหนองไง ถ้าไม่ปล่อยให้เป็น
ถ้าไม่เจ็บหนองไม่เจ็บ
เหมือนข้างนู้นอะเห็นปะล่ะ โอเค
เจ็บข้างนู้นก็จะเป็นต่อแล้วผมว่า
เกือบไปแต่นี่ว่าเรายังไม่ได้ปล่อยให้เป็นหนองเรารีบตัดซะก่อนมันก็ยังไม่เจ็บมากแต่อันนี้คือเราปล่อยให้เป็นหนองแล้วไง อ่ะพอแล้วเดี๋ยวทำแผลให้ แป๊บเดียว อย่าร้องนะ ไม่ใช่ลูกค้านะ เด็ก <laughs> ลูกค้าทำอะไรวะ ทำอะไรจ๊ะ นั่งรอแป๊บนึงลูก หนูรถจอดไว้ไหนน่ะ หนูหน้าเอาไว้หน้าร้านพี่ เอาไว้หน้าร้านพี่เลย พี่ขี้เกียจไปตบกับเขาลูก แก่แล้ว อย่าร้องนะ มันเห็นแม่มันเห็นไหมน่ะ แม่มันถือกล้องให้เนี่ย ข้างเดียวใช่ป่ะป้า โอเคอ่ะพอ ลูกจะร้อง
ใครที่ไม่อยากออกจากบ้านนะคะ ซื้ออุปกรณ์กรรไกรชุดนี้ไปใช้เลยค่ะ ตัดและงัดเองได้ที่บ้านนะคะ อันนี้เป็นรีวิวค่ะ